คลิปนี้ จะมาพูดถึงเรื่องการเลือกใช้ท่อ ในระบบน้ำเพื่อการเกษตร ท่อแรกก็คือท่อ พี วี ซี ที่ใช้ร่วมกัน ส่วนมากจะใช้ทำท่อเมนกับท่อเมนย่อยนะฮะ ท่อ พี วี ซี เนี่ยในระบบน้ำการเกษตรเนี่ยเราจะใช้ ตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจะได้ปริมาณน้ำมาก แปลงห้าไร่สิบไร่อะไรเงี้ยควรเลือกใช้ท่อขนาดใหญ่ เนื่องจากว่าจะส่งน้ำได้ปริมาณเยอะกว่า ทีนี้การเลือกใช้ท่อนะครับ ท่อ พี วี ซี เรื่องการต่อผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าท่านใช้กันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการเลือกใช้ท่อสำหรับระบบการให้น้ำพืชเนี่ยนะครับ รายละเอียดของท่อเนี่ยนะ เขาจะมีขนาดท่อบอกนะครับ อันนี้เป็นสามส่วนสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ เป็น พี วี ซี แปดจุดห้า แปดจุดห้า นี่ก็หมายความว่าทนแรงดันได้ แปดสิบห้า เมตรนะครับ ซึ่งในระบบการให้น้ำพืชเนี่ยเราใช้แรงดันไม่เกิน ห้าสิบ เมตรอยู่แล้ว ให้เลือกใช้ที่แค่ชั้นห้านะครับ ชั้นห้านะฮะ พี วี ซี ห้า ก็พอนะครับ เพราะว่าราคาจะถูกกว่านะครับ ชั้น แปดจุดห้า ชั้น แปดจุดห้า เนี่ยก็จะมีความหนาของท่อ มากมากกว่าชั้นห้านะครับ ซึ่งในระบบการให้น้ำพืชเนี่ย เราจะใช้ชั้นห้าก็เพียงพอแล้ว ใช้สำหรับท่อเมนและท่อเมนย่อยนะครับ ทีนี้มีข้อแนะนำในการเลือกใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ เวลาท่านไปซื้อเนี่ย ให้ท่านดูว่า สีของมันนะยังสดอยู่หรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าท่อ พี วี ซี เนี่ย เอ่อ เวลาโดนแสงแดดแล้วเนี่ย เขาจะเสื่อมสภาพนะครับ อาจจะกรอบนะครับ บางทีอ่ะ ตากแดดไว้นานเนี่ยครับ เวลาไปใช้งานเนี่ยก็จะ แตกเหยียบเนี่ยก็จะแตกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ท่อ พี วี ซี เนี่ย เนื่องจากว่าเขาไม่ทนต่อ แสงแดดนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยต้องฝังดินนะครับ ต้องฝังดิน ถ้าไม่ฝังดินเนี่ย อายุการใช้งานก็จะสั้นนะครับ แล้วก็เนื้อพลาสติกก็จะกรอบนะฮะ ฉะนั้นให้ดูรายละเอียดนะครับ ยิ่งถ้าท่อมีมอกก็จะ ยิ่งดีนะครับ จะได้มาตรฐานอุตสาหกรรม เราจะบอก ยี่ห้อนะฮะ ยี่ห้อขนาดนะครับ แล้วก็ชั้นของท่อนะครับ ให้เลือกใช้ชั้นห้าก็เพียงพอแล้วสำหรับระบบการให้น้ำพืช ขนาดของท่อมีผลต่ออัตราการไหลของน้ำนะครับ ยิ่งท่อใหญ่น้ำก็จะเดินได้สะดวกแรงดันก็จะไม่ตกนะฮะ ทีนี้ใน ในแปลงเนี่ย นะครับ ระบบการให้น้ำพืชเนี่ย จะใช้แค่ท่อนิ้ว นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับ ก็เพียงพอนะครับ ส่วนสองนิ้วครึ่งหรือสามนิ้วสี่นิ้วอะไรเนี่ยเอาไว้ส่งน้ำที่เป็นไกลมากๆนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย เมตร หรือเป็นกิโลอะไรเงี้ยนะครับ เอาไว้ทำท่อส่งน้ำส่วนท่อในแปลงปลูกเนี่ยก็ใช้ นิ้วครึ่งหรือสองนิ้วก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับต้นไม้เรานะครับ แล้วก็ พื้นที่เราว่า มีพื้นที่ขนาดไหนมากขนาดไหน ส่วนท่อที่จะต้องเดินไปตามต้นไม้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ท่อ พี อี นะครับ ท่อ พี อี จะมีขนาด สิบหก มิล สิบหก มิล ยี่สิบ มิล ยี่สิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ สามสิบสอง มิล ท่อ พี อี นี่เขาจะเรียกเป็นมิลลิเมตรนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ สิบหก มิลนะครับ ยี่สิบ มิล ยี่สิบห้า มิล แล้วก็ สามสิบสอง มิล การจะเลือกใช้ท่อเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าหัวหัวใจน้ำที่อยู่บนท่อนั้นนะครับ มันมี จำนวนหัวกี่หัวนะครับ หัวใจน้ำที่จะอยู่บนท่อ เสียบกับท่อเนี้ย ก็ใช้ได้กี่หัว อย่าง สิบหก มิลเนี่ยนะครับ ก็จะใช้หัวใจน้ำได้น้อยนะครับ แล้วก็เวลาลากไปยาวๆเนี่ย จะมี แรงดันสูญเสียนะครับ ก็จะทำให้หัวปลายทางก็จะไม่ จะไหลไม่แรงนะครับ ก็ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ ถ้ามันไม่เกินห้าหัวก็ใช้หัว สิบหก มิลได้ไอ้ ท่อ สิบหก มิลได้ ถ้า สิบ หัว อาจจะใช้ ยี่สิบ มิลนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบ หัวอาจจะใช้ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ใช้ ยี่สิบห้า มิล ถ้าท่อเล็กใช้น้ำมากก็จะเสียแรงดันมากนะครับ ก็จะต้องใช้ท่อใหญ่ ถ้ายาวเป็นร้อยเมตร ก็อาจจะต้องใช้ถึง สามสิบสอง มิลนะครับ ท่อ พี อี เนี่ยคุณสมบัติก็คือ เขาจะทนต่อ แสงแดดนะครับ จะไม่กรอบง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตะไคร่น้ำก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็ท่อจะยืดหยุ่นสูงนะครับ รถเหยียบไม่แตก มีความเหนียว แต่การเชื่อมต่อเขาจะไม่ใช้กาวเชื่อมต่อนะครับ เขาจะใช้ข้อต่อ ท่อ พี อี นะครับ ขนาด สิบหก มิล ขนาด ยี่สิบ มิล ยี่สิบห้า มิลเนี่ย เขาจะขายมาเป็นม้วนนะครับ ม้วนละ สองร้อย เมตรนะครับ หนึ่งร้อย เมตร ส่วนท่อขนาดใหญ่ๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นม้วนละ ห้าสิบ เมตร บ้างนะครับ จะมีถ้าใหญ่กว่านี้เป็น ห้าสิบ มิล หนึ่งร้อยสิบ มิลอะไรก็อาจจะม้วนมา ยี่สิบ เมตรครับ หรือ สิบ เมตรก็แล้วแต่ความขนาดใหญ่ของของท่อนะครับ นี้เราเวลาเราเดินในแปลงต้นไม้เนี่ย เราก็จะลากไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ข้อต่อ ไม่เหมือนกับ พี วี ซี ซึ่งมี ระยะแค่ สี่ เมตรนะครับ ความยาวแค่ สี่ เมตรต่อหนึ่งท่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้กับระบบการให้น้ำพืชแนะนำให้เลือกใช้ท่อ พี อี นะครับ ในการวางเป็นท่อย่อยนะครับ เพื่อจะเสียบหัวจ่ายน้ำ การต่อท่อ พี อี นะครับ เขาจะมีข้อต่อลักษณะอย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็นเกลียว สำหรับไว้ต่อกับท่อ พี วี ซี นะครับ ซึ่งเกลียวก็จะตรงกับท่อ พี วี ซี สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ แล้วก็ ถ้าส่วนในการต่อของท่อ พี อี เนี่ยเขาก็จะมี เงี่ยงตรงนี้นะครับ ไว้ล็อกท่อ เราไม่ต้องใช้กาว แล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถทนแรงดันได้ ไม่เกิน ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป ก็เขาจะ ค่อยๆโยกแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปจนสุดนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบได้ลึกกว่านี้อีก แต่ว่าท่อเนี้ยมันจะแข็งนะครับ อาจจะต้องให้โดนความร้อนนิดนึงนะครับ ให้โดนแดดหน่อยก็จะนิ่มกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อต่อซึ่งเป็นอีกเกลียวด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นข้อต่อตรงนะครับ ข้อต่อตรงก็จะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้ ก็เสียบไป ใช้แรงหน่อยหนึ่งนะครับ เสียบไปให้สุดแบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งก็ใช้ท่อมาเสียบนะครับ ไม่ต้องใช้กาวนะฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้ข้อต่อตรง แล้วก็จะมีข้องอ ก็ถ้าอยากจะต่องอตรงไหนก็ ไปต่อได้เลยนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ข้อต่อก็เลือกใช้ตามความจำเป็นนะครับ คลิปนี้จะมาสาธิตการต่อหัวสปริงเกอร์นะครับ กับท่อ พี อี นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ ตัวเจาะท่อ ตัวเจาะท่อเนี้ย เอ่อเวลาเจาะไปเนี่ยเขาจะได้รูที่เรียบนะครับ รูที่เรียบ เวลาเสียบหัวมินิสปริงเกอร์ไปแล้วน้ำจะไม่รั่วนะครับ เวลาเจาะไปจะมีขี้ท่ออยู่ข้างใน ก็สามารถ ดันขี้ท่อออกมาได้นะครับ ดันออกมา ขี้ท่อก็จะออกมา แล้วก็จะมี ตัวสำหรับเสียบหัวนะครับ ตรงนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องเจ็บมือนะครับ ใช้ตัวเจาะนะครับ กดเข้าไปที่ท่อ บิดเล็กน้อยนะครับ ครับ ก็จะเข้าไปแล้วนะครับ เศษ ท่อที่เจาะก็จะอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็เราก็ดันออกมา ก็ดันออกมา ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ใช้หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ด้านด้านที่เป็นตัวตัวต่อด้านปลายนะครับ เสียบเข้าไป กด แล้วก็ใช้เครื่องมือ ใช้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยมีไว้ ให้สำหรับ เสียบ คือเราเสียบจำนวนมากๆเนี่ย เราจะเจ็บมือนะฮะแล้วก็ มาเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบไปที่ท่อ แล้วก็กด ให้มันดังอย่างนี้กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ดึงตัวนี้ออก ท่อก็จะล็อก อันนี้ก็อยู่แล้วนะครับ น้ำก็จะไม่รั่วแล้วนะครับ อันนี้ก็ไปปักตามต้นไม้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเจาะผิด เราสามารถเอาตัว หัวอุด ซึ่งเขาก็จะมีขายนะครับ อันนี้เป็นหัวอุดสำหรับเจาะผิดนะฮะเจาะ ใส่ไปตรงตรงรูที่เราเจาะผิดนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ทีนี้ปลายท่อ ปลายท่อเนี่ยถ้าเราจะ อุดปลายท่อเนี่ยเขามีอุปกรณ์ในการปิดปลายท่อนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับปิดปลายท่อ แล้วก็จะเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปก่อนนะครับให้ลึกหน่อยหนึ่ง แล้วก็หักท่อ หักท่อมานะครับ หักท่อเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ ตัวนี้เสียบเข้าไปก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นการปิดปลายท่อ พี อี นะครับการปลายท่อ พี อี อันนี้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สายยาวประมาณห้าสิบเซนนะครับ นี้เขาจะเป็นชุดมาอย่างแบบนี้นะฮะชุดมาแบบนี้ แล้วก็จะมีวาล์วสามารถปรับปริมาณน้ำได้นะครับนี่ก็จะเป็นใบ ใบจ่ายน้ำนะครับให้น้ำมีรัศมีกว้างนะครับ ก็ให้ใช้รัศมีตามที่เราต้องการนะครับ คือให้อยู่ในครึ่งหนึ่งของทรงพุ่มต้นไม้นะครับก็พอ หัวนี้จะมีอัตราการไหลประมาณร้อยลิตรนะครับ ทีนี้จะจะไหลมากไหลน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ ขนาดของรูนะครับ ขนาดของรู ขนาดของรู ของหัวใจน้ำนะครับถ้ารูใหญ่ก็จะมีอัตราการไหลมากนะครับ ถ้ารูเล็ก ก็จะมีอัตราการไหลน้อย เลือกอัตราการไหลนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นต้องดู แคตตาล็อกนะครับ คือถ้า สมมุติว่าเราใช้หัวหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ถ้าเราต้องการ ให้น้ำต้นไม้ที่มะนาวระยะ สี่คูณสี่เนี่ยก็จะใช้ประมาณแปดสิบลิตรก็จะเปิดไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ การให้น้ำเนี่ยต้องให้ปริมาณน้อยๆแต่ให้นานๆเพื่อจะให้ดินเนี่ยมีการซึมน้ำได้ ทันนะครับไม่ให้น้ำไหลบ่านะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆให้นะครับเพื่อดินจะได้ซึมลึกนะครับ นี้หัว ใบสามารถถอดได้นะครับ หัวใจน้ำบางรุ่นนะครับ จะมี ใบเสริมมาให้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ใบเสริม ใบเสริมมาให้ นี้ใบเสริมมาให้นะครับ เราสามารถเด็ดออกมาได้นะครับใบเสริม เอาไว้ เอาไว้เมื่อตอนเราเพิ่งเริ่มปลูกนะครับเพิ่งเริ่มปลูกเราก็เด็ดใบนี้ออกมา บิดออกมานะครับแล้วก็ถอดใบ เดิมออกนะครับ อันนี้เป็นใบกระจายน้ำนะครับเป็นใบกระจายน้ำ เราก็ถอดไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ใบ แล้วก็ใช้ หัวปะทะน้ำเนี่ยนะครับ ใส่ใส่ใส่ไปใส่ไปแทนนะครับ ใส่ไปด้านบน ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยก็จะปะทะน้ำรัศมีก็จะแคบลงในกรณีที่เราเพิ่งเริ่มปลูกพืชนะครับเริ่มปลูกเป็น ตัวบิดปรับปริมาณน้ำ ประมาณเรื่องระบบท่อ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาสาธิตการ ต่อท่อเมนกับท่อเมนย่อยระหว่างท่อ พี อี แล้วก็การ เลือกใช้ว่าจะต่อรูปแบบไหนถึงจะคุ้มค่านะครับ แล้วก็ระบบใช้งานได้ ก็ติดตามกันคลิปหน้านะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกด ติดตามกดถูกใจนะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ